แล้วถ้าไม่เป็นนี่คือเป็นอะไรวะเนี่ยอยากรู้มั้ง
ก็ หน้าแดงเลยอ่ะ
อืม
ทำไม เพราะว่ามั่นใจมากว่าเป็น โอ้
มีแต่เชื้อโรคครับพี่
โอ้ยคันจมูก
อืม
คันจมูกมาก
มันให้ทำอะไร
Han har et eller annet på den, ikke sant?
Negative negative หมดเลยเหรอ คือไม่เป็นทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นทั้งคู่เลยค่ะ สบายใจได้
เช็คนะครับผมไม่พบเชื้อนะครับ
ไม่พบเชื้อเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ชัวร์ชัวร์แล้วครับนี่ชัวร์ชัวร์แล้วครับ
ใช่ครับผมตอนเรียนทาง ซี พี อาร์ นี่ผลจากห้องแลบเลยครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลสมิติเวชเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาเอ่อที่จริงเขาส่งรถมารับก็ได้ แต่ก็เลือกที่จะขับรถมาเองดีกว่า เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนตาตื่น นั่งรอ นั่งรอคนมารับอยู่ ก็คือเขาไม่ให้ออกจากรถเลย ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็บรรยากาศเอ่อที่จอดรถสำหรับคนที่ติดโควิดนะคะ เขาจะให้ลงมาจอดที่ชั้นล่าง ตอนนี้ก็มาเช็คอินโรงแรม โรงแรม เอ้ยไม่ใช่โรงแรม โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ก็เอ่อก็โอเคค่ะ ก็อยู่ที่นี่สิบสี่วัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูอาการก่อน ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าวันนี้ก็ตรวจเลือดแล้ว ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอดแล้ว ก็เดี๋ยวรอผลออกมาว่าปอดจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้อาการไม่ได้เป็นอะไรมาก เหมือนแบบเป็นแค่หวัดเสียงแหบเฉยๆ ก็อาการก็เริ่มจากที่ว่าตื่นมาวันเสาร์เอ่อวันเสาร์เจ็บคอ แต่ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแอร์ แอร์ก่อน เพราะปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ตื่นมาแบบเจ็บคอเพราะแอร์เย็นเกินไปอะไรแบบนี้ พอมาถึงวันอาทิตย์ก็ตื่นมาก็รู้สึกเอ่อคันเนื้อคันตัวนิดนึง แล้วก็เริ่มไอ แต่ว่าไอไม่มากนะคะ ก็เหมือนแบบตอนคันเนื้อคันตัวมันก็จะแบบแค่สิบนาทีแล้วก็หาย มันก็ไม่ได้นานด้วย แบบรู้สึกเหมือนแบบแค่แบบหนาวๆนิดนึงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ได้อะไรมากมากมาย พอ พอเริ่มไอตอนเย็นก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ใช่แล้วอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าแบบทั้งคันเนื้อคันตัวแล้วก็เจ็บคอ แล้วก็ไอมาสามอย่างแล้ว ก็เลยสงสัยว่าโอเค อันนี้เริ่มจะไม่ใช่แล้ว ก็เลย วันจันทร์ก็เลยตัดสินใจไปตรวจ ซึ่งวันจันทร์ ซึ่งพอมาถึงวันจันทร์ก็คือเริ่มไอ ไอ ก็ไอหนัก ไม่ได้ไอหนัก แต่ก็คือไอบ่อย บ่อยมาก บ่อยกว่าปกติ ก็คือ คิดแหละว่ามันน่าจะใช่ น่าจะเป็น ก็หวังว่าแบบเป็นแค่แบบไม่สบายปกติ แต่สรุปก็คือได้ผลมา วันนี้ตื่นมาได้โทรศัพท์ ได้โทรศัพท์มา เขาก็เลยบอกว่าผลเป็นบวก ก็เลย <gasps> ก็ไม่ช็อกค่ะ เพราะว่าไม่ได้ expect ว่าจะติดจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ไป เจอใครมาเป็นเดือนแล้วจริงๆ เจอคนก็อาทิตย์นี้ แต่ก็ไปเจอแค่ผู้คนที่แบบฉีดวัคซีนไปแล้ว เอ่อซึ่งเขาก็มีสิทธิ์เป็นได้ แต่เขาก็มีไปตรวจแล้วด้วย ซึ่งไม่มีใครเป็น ก็มีแค่ไปส่งของ เอ่อทำงานแบบไปทำทำงานเรื่องพวกสภาอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้เจอคนแบบไม่ได้ interact กับคน ซึ่งใส่แมสตลอดล้างมือบ่อยมาก เอิ่ม เลยงงมากว่าติดจากที่ไหน ก็ นี่แหละ จากที่เคยไปเที่ยวไปนู่นไปนี่มาไม่เคยติด แต่พอไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆ มาติดก็เลยงงมากค่ะ งง งงจริงๆ เอิ่มรู้สึกว่าแบบไม่ไม่แฟร์ไม่แฟร์มาก เพราะว่า คือครั้งนี้แบบดูแลตัวเองจริงๆ แบบ strict กับตัวเองมาก เออ พยายามแบบไม่เจอผู้คนเลย เพราะกลัว กลัวจะพาคนอื่นไปติด ไม่ได้กลัวว่าตัวเองติดแต่ตัว กลัวว่าคนอื่นจะติดจากเรานี่แหละ กลัวมากๆด้วย ก็หวังว่า เอิ่ม จะไม่มีใครติดจากเราจริงๆ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ก็ อยู่ดีสบายดี ก็ <sighs> จะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรให้กินบ้าง อันนี้ก็คือ มื้อแรกของวันนี้ เพราะไม่ได้ ไม่ได้ ทันได้กินอะไรเลย ยุ่งเรื่องนี้ตั้งแต่เช้าเลย อันนี้ก็จะ feel เหมือนแบบตอนไปกักตัวตอนกลับมาจากนอร์เวย์มากๆ ก็มี ผัดไก่เม็ดมะม่วง ผลไม้ ต้มจืด อันนี้ก็คือ ไทม์ไลน์ที่เขา ให้เราเขียนก็คือส่วนมากก็จะมีอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วก็ไปส่งของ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 แล้วก็มีแบบไปพวกไปซื้อพวกของทำอาหารกินที่บ้าน นอกนั้นไม่ได้ไปเจอใครจริงๆนอกจากน้องสาวเอ่อแล้วก็ มีเจอเพื่อนครั้งแรกก็คือพระจักรไม่ได้เจอใครมาหนึ่งเดือน งงมากแค่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละที่ไปเจอผู้คนมาแล้วมาเป็นโควิดจนได้ ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวในช่วงนี้จริงๆแบบมันมาจาก มันคือ จากครั้งนี้ประสบการณ์คือไม่ได้ต้องเจอคนก็ได้ก็คือติดเพราะว่ารอบรอบข้างเราไม่มีใครติดจริงๆไม่มีใครเป็นโควิดอยู่เลย งงแล้วก็ช็อกที่มาจากแบบมันมาจากตรงไหนจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนระวังตัว ในช่วงนี้กันทุกคนแล้วก็ ก็แบบ พยายามแบบอยู่บ้านจริงพยายามแบบไม่ไปเจอคนจะดีที่สุดจริงๆค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน จากที่เราเคร่งกับตัวเองมากมาเป็น มาเป็นเดือนกลายเป็นอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นี้จริงๆที่แบบเพิ่งมาแบบเริ่มแบบเริ่มฟรีกับตัวเองนิดนึง ก็ไม่เชิงฟรีก็คือแค่ไปเจอเพื่อนมาสอง หนึ่งครั้งรอบเดียวแล้วก็สองรอบ เป็นจนได้ซึ่ง ที่ไปเจอเพื่อนมาก็ไม่มีใครติดด้วยก็เลยงงว่าติดจากตรงไหนก็ ก็ทุกคนก็ระวังช่วงนี้ก็ stay safe แล้วก็ take care นะคะ สู้ๆค่ะ